ก็ กล่าว นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครับผมนะครับกับช่อง หนาวเย็นนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมก็แบบ พี่ก็มีคนมาชวนผมเล่นนะครับ ชื่อว่ากระจับแตง111นะครับเป็นพี่อยู่ม.3ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับผม
เอานี้สู้นี้ไม่ใช่กับไปเถอะสู้
สวัสดีผู้ชมด้วยนะ
นี่หามันสดไปใส่บนจาก
ครับวันนี้ผมมาเล่นกับพี่ม.3นะ ก็คือแบบ
บ้านดิ
ผมมาเล่นแรงนะ พี่เขาอยู่แพท3นะครับ มันอยู่แพท1
หัวแต่บ่แตก
เพิ่งลบไปเมื่อกี้ด้วย ผมก็จะ
ว่าจะเทแท่ของเจ้า
คือจริงๆ
ถ้าไปเรียนทั่วไปคุณจะแพ้ขาย
ผมไปสุ่มเจอพี่เขานะ พี่เขาเห็นช่องผม
บ่เว้ยปุย
อยากเขาให้
ก็รับนะครับ
เออเอาจริงนะ
แล้วตอนนี้
โอ้ยหาที่อื่นไป
วันนี้พี่เขามาชวนผมเล่นนะ
หาแล้วหากูแล้วหากูแล้ว
ผมก็เลยมาเล่นกับพี่เขานะ
หากูแล้วหาแล้วกูสิไปแล้ว
ตอนนี้
เอาอีสนิปุย
ผมไม่เข้าใจนะครับพูดภาษาอะไร
นี่ล่ะ ตกแล้ว
ที่รู้ผมไม่รู้ว่าพี่เขา ชื่ออะไร
มา ปืนมาปืนสลิงนี่ปืนหกนะ ปืนอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วลืมชื่อ
อ่ะ
มันอยู่อย่าง
บอกให้ผมไปเอาปืนสลิง
นะคะ
ไม่ใช่ปืนอะไรวะ
แปดนะมีอะไรแปด
ปืนเหมือนกัน ปืนยิงตาข่าย
โอ้ คนรวยเหรอวะ
มือดูตัว
มันในอัน
เราจะเล่น
มันเสื่อม เอา โดนลักไป เนี่ยผมเบื่อพวกที่แบบชอบเอาของผมทิ้งมาหลายตาแล้ว
วัน
โอ้ยไม่ใช่ อันนั้นนี่หว่า
ผู้เป็นยาเป็นยิงด้วยเว้ย
โอ้
นี่เป็นยังวะ
เราจะเทควันนี้นะคะ
อ๋อ โดนรัดไปยายไหลอ่ะ โอ้ยโอ้ย
มันลงเงินให้กูเสยมันเป็นเงินกู
เงินมึงขอฟังเลย
มีคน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 
ข้างหลัง ตอนสาม
โดนนะของไปเยอะเลยนะน่ะ
โหด
ตอนสามไม่สกิน
ยังจะมาฟาร์มต่อ
กูเล่น เล่นน้องไม่สกิน
ดูดิโดนของมาเยอะมาก
หัวทุกตัว
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีมาก
เนี่ย ลงมาแพ้กัน สองเลยวะ
คนอย่างเดียว ไม่คนเลย
กูตบยุงกูนี่เด้อ อีปุ๋ย
คำเดียว
ไม่เข้าใจพี่หรอรู้เลยนะ
โอ้ยเจอว่ากันเลยที่มันเรื่องอะไรเลยนะ เยอะเลย เอาเดี๋ยว ยาวเดียว ไม่เอา นี่นะ ฝากค่ะ เขาบอกจะไป
เมื่อมีคนพูดอะไรเราก็จะพูดก่อนนะทุกคน
ไม่ฝาก มาจะเสียแล้ว
แต่นี่มันหมดแล้ว
บอกจะ
ไม่ไหวแล้ว
หาคนนำ
อ้าวเขาไม่ใช่เหรอ
อีกเกิน200 กว่าคน
กูเชื่อแล้ว ลูกก็จะใช้บ้างเสีย
โอเค
อ่ะเชื่อไหมเชื่อไหมหลงมึง
แล้วก็ไปตรงนู้นอีกโอ้ โหเรียกปืนมา
เราไม่เอาหัวใจ
ทุกคนครับ พี่เขาเงียบแล้ว
เฮ้ยเปิดใหม่
เสียงโคตรแสบหูจริง
เปิดใหม่แล้วกูนี้
ดูพี่เขาดิ เฮ้ย
เอา
ดูดินะผมเป็นดูเองมากนะเขาอะไรนะ
ชิว
ก็ต้องขอนะพี่นะ ปกติผมจะเล่นแคมนะพี่เขาลงผมเก็บฟาร์มอย่างเดียวเลย
ตามมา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 เจะได้เจอคนเจอคนเจอคน ตามมาตามมา
ดันเลยเอิญ
เจริญพรเลยครับพี่เขา เจอคนนะ
อือ
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ เรามาดูความของพี่เขาเล่นกันนะครับแตกไหมไม่ตายว่ะ เชดดู นี่แผ่นไอวีนี่ว่ะผมดูเป็นแผ่น3ว่ะ กดไลค์อ่ะเดี๋ยว
เอาถึงหัว
กูกดไลค์ให้ กูกดไลค์ให้ คือ ตอนแรกผมจะบวกมันดูกัน บวกมา12นะครับน้องๆครับ พี่เขาทันได้ยินเลยครับเอ้ยได้ฟังได้ยินเลย ฟ้าผมมาตายแล้วอ้าวจบแล้ว พี่เขาทำไมเผา ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคน ผมก็ไม่น่าชมพี่เขาเลยนะว่า พี่เขาโหดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เธอแม่งร้ายใจ เธอมันใจร้าย เธอแม่งโคตรร้ายก็เธอแม่งโคตรจะร้ายเลยเธอก็เธอเล่นสับหลังจนเป็น